ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดตราดนะครับ มาหาแม่สาวนะครับ เป็นชาวประมงหญิงเดี่ยวนะครับ ออกหากินอยู่คนเดียว นะฮะเดี๋ยวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พอจะพาไปเที่ยวชมทะเลได้ไหมครับ
ไปได้กำลังเตรียมเลย
ไอ้ยา วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันบ้างเอ่อที่ที่ส่วนมากที่ได้มานี่เป็นเป็นอะไรบ้างครับ
เป็นกุ้งขาวปูดำแล้วก็ปลาหมึก
กุ้งขาวอืมปู ปลาหมึกด้วย
นี่นี่ใช้เนี่ย
ใช้เนี่ยปลาหมึกนี่นะ
เนี่ย
ไหนขอดูหน่อยครับโอ้โหใช้แค่เหล็กตัวนี้เนี่ยนะ
เนี่ย
สุดยอด
อันอันนี้อันนี้ไว้ตักปู
โอ้ยตักปูอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
และ อันนี้ไว้แทงกุ้ง
อ่าวันนี้ผมขอติดตามไปชมด้วยได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับครับเดี๋ยวไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปดูนะ
ครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับชัว ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือกันแล้วนะครับมาดูกัน ตอนนี้นะครับน่าจะเดินลำบากแป๊บหนึ่ง ไปกันเลยมาแล้วนะครับตอนนี้ลงเรือกันแล้วนะครับตอนนี้ลงเรือกันแล้วสองลำ โอ้โห บรรยากาศ นะเดี๋ยวเราไปชมกันใกล้ๆโอเคนะครับ เอานะครับตอนนี้เริ่มออกจากนี่ครับทะเลนะครับ ออกมาแล้วพายเรือแบบเงียบๆมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน คือตอนนี้ผมก็ไม่กล้าถ่ายเยอะเพราะกลัวด้วยกลัว นี่นี่ นี่ตักปูนะครับ ปูอะไรครับแม่ ปูม้าค่ะ เรา เราเจอปูม้าไปแล้วนะครับ มาดู นี่ปูม้านะครับปูม้าทะเล วิธีการมองกุ้งในน้ำอะนะ แล้ว ตากุ้งมันจะออกแดงๆอืม มากนะฮะเป็นบางวันนี่ลมโชกโชกหนาวกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมต่อ เรียบร้อยนะครับนี่คือการแทงกุ้ง แทงโอ้โหกุ้งตัวใหญ่มากโอเคครับ สุดยอดครับฝีมือแม่สาว เรียบร้อย กุ้งนี่ก็ประมาณไซส์นิ้วครับแล้วก็ไซส์ที่ว่าเขากินกุ้งแช่น้ำปลากันนะครับ เขาเรียกกุ้งอะไรนะกุ้งขาว เสียบอีกแล้วนะครับ เรียบร้อยเสียบเรื่อยเลยครับ อันนี้ครับการตักปูปูปูชุบเรียบร้อยครับพี่น้อง มาดูกันนะครับโอ้โห ปูม้านะครับ หากินกันแบบง่ายๆมากถ้าเป็นแถวบ้านจะโลสามร้อยเนี่ยครับ โอ้โห ไปเลยครับ เนี่ยครับตักปูเดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนที่ได้เยอะๆแล้วนะครับ เอาทั้งปูเอาทั้งกุ้งครับเรียบร้อยทั้งคู่นะครับ ยอดทั้งปูทั้งกุ้ง อืม โอ้โห ไม่ได้พายเรือนะครับเอาตีน พายแทน
เดี๋ยวค่ะ
นะครับแล้วก็ มือหนึ่งตักปูมือหนึ่งแทงกุ้งเรียบร้อยพี่น้อง เยอะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายนะฮะ ปูม้าหากันง่ายๆเลย ทีนี้ปูดำมันจะคล้ายๆกับปูม้าไหมแม่
เหมือน
โอเคนะครับ
ก็ปานนี้
เรียนรู้กันไปนะครับทุกคนมาดูวิถีชีวิต เราก็เรียนรู้ไปด้วยกัน
ปลาหาไม่ยากแต่ลำบาก ไป
นั่น นั่นกุ้งนั่นน่ะ กุ้งไหม
ไม่
นี่ไงแม่แม่แม่ อื้อหือแบบนิ่มๆ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ชัดเจนครับ แทงแล้วใส่กระเป๋า ไอ้ยา